สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงดูดเงินของแท้ 3 ราศีนี้ รายได้สูง พุ่งปรี๊ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 3 ราศีที่เรียกได้ว่าการเงินปังสุดๆ มีกินมีใช้ไปตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน3ราศีที่มีเกณฑ์ว่าการเงินปังสุดๆ มีกินมีใช้ไปตลอดทั้งเดือนค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงที่จะสามารถหาเงินได้ดี มีกินมีใช้ตลอดในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าราบรื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับใครที่หวังในเรื่องของโชคลาภ เร็วๆนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีธนู มีเกณฑ์ที่ท่านจะสามารถหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม นอกจากจะมีรายได้ประจำแล้ว เร็วๆนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มจากงานเสริมอีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่เคยเอาเงินก้อนไปลงทุนเอาไว้ เร็วๆนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้กำไรจากสิ่งที่เคยลงทุนเอาไว้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ การเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นกว่าเดิม เป็นช่วงที่ท่านที่เกิดราศีมังกรจะกลับมาสร้างรายได้ได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นเดือนที่ท่านจะค้าขายได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิม เร็วๆนี้ท่านที่เกิดราศีมังกร ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภในเรื่องของการงานอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน3ราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงดูดเงินของแท้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ